การค่
การค่ะ
เออ
ะ
นมัสการครับผม
เออนี่แหละ ที่ปู่ให้ฟังว่าเลขคำนวณนี่
ค่ะ
มีวิ่งสามวิ่งเจ็ดวิ่งแปดวิ่งสอง
ค่ะ
มาด้วยกันกับมานี่ปู่ยังมาอยู่นี่
อ๋อมันสิกอดข้อกันมาเนาะค่ะปู
เออ อันนี้เด้อันหนึ่งเลขทูบนี่ปู่ยังมาอยู่นี่เห็นบ่นี่
เลขถูกกับหาแปดเก้าที่ที่คลิปที่แล้วเนาะค่ะที่ปูให้ไป
เลขนี่เลขฟันเนี่ย เออ เออนี่เลขฟันเนี่ยบ่นี่แต่ตัวเดียวกันตัวนี้เห็นบ่นี่นี่เด้มานำกัน
อืม ที่เบิ่งๆก็คือเลขตัวเดียวกันนะคะปู
อันนี้ปู่ให้วิ่ง มีวิ่งวิ่งวิ่งบ่เสียเงินวิ่งสามตัวนี่
จ้ะ
อ่านี่ละอืมเอาเอาให้เบิ่งเอาเด้เนี่ย
ตอนนี้เลขคำนวณเลขฝันเลขนั่นตรงกันเบิดเนาะค่ะ
อ่า
อันนี้มือนี้ปูสิจับคู่เน้นๆให้
ตัดให้
ตัวเดียวโคโลอีหลี
ตัดออกมาแล้ว ตัวเดียวโคโล
ค่ะลอยอีหลีนึกว่าปูเบาเล่นไหม
อ่า
ปูตัดมาตัวเดียวอีหลีค่ะ
ตัดมาให้ยาละคู่อันนี้บนอันนี้ล่าง
หางเดียวสำหรับ
แต่ว่าซื้อซื้อบนล่างไปรวด
คือบนล่างไว้เลย
อืม เอาหลายคูณเปลี่ยนงั้นมันจะบ่นั่นมันนั่นในเฮ็ดกำแพง
ค่ะเมียนอยู่
อ่าค่ะแมน
เออ
ค่ะปู
ค่ะปู
เออนั่นเฮ็ดกำแพงเอาเอายางละคู่นี่แหละอันนี้ซื้อนะอันนี้ก็อันนี้ก็ครับพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วอย่าลืมกลับเด้อค่ะพี่น้อง
เออห้ามกลับ
เน้นล่างแมันบ่ค่ะปู
บนล่าง
แล้วก็เออเน้นบนล่างเลยแต่ว่าก็นักล่าง
บนล่าง ค่ะนักล่าง
อันนี้นักบน
ค่ะ
ค่ะ
อืม นี่ละ
ไปกลับ
อ่า อ่า ไปครับ เพราะอันเนี้ยมันก็ออก มันเคยออกหาแปดมันก็ถือออกหาแปดได้เลย
ค่ะ
ถูกใจสำหรับคนงบหน่อย
เออ
ค่ะสำหรับคนบ่ค่อยมีทุนปานใด
ผู้ตั้งให้ ผู้ตั้งให้แล้ว
ค่ะปูตัดให้
โป่งเดียวแตกบ่ได้ลงทุนหลายเนาะค่ะ
นะ บอเอาเอาสมมติมาเปิดรอบวันนี้เขียนให้ท่านเวลา
ค่ะ
ค่ะ
แต่สำหรับไอ้พี่น้อง FC บ่อยากทิมในในโตเต็มนะคะ โตเต็มที่
ที่ปูให้
ปูไห่นะคะ
เออ นี่ละตัวเต็ม
กะ จัดได้
นี่ชุดเต็มเนาะค่ะ
นี่นี่ตัวเต็ม
เต็มที่ปูไห่ไปคลิปที่แล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
เอาแปดคือว่าว่าว่องนั่นเนี่ย
โอ้ยลูกเริ่มว่วงติปู
เอาเลขวิ่งเนาะเออวิ่ง
ค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะ
เออ พวกก็ยังว่าวิ่งสามวิ่งเจ็ดวิ่งแปดวิ่งสอง
ค่ะ
มาทำกันกับมาเห็นบ่นี่
ค่ะ
อันนี้วิ่งแปดนี่ตัวนี้ตัวกันนี่ใช่ดอก
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเห็นบ่เลขฝันเห็นบ่ห้าสองแปดกับห้าแปดนี่เด้
ค่ะ
เลขทูบกับห้าแปดนี่เด้
เลขฝันเลขถูกสิตรงตรงกันเลยเนาะค่ะ
อ่า มาในเลขบนกันเนี่ยมันเทียมันกับมาทำกันนี่ผู้ยังบอกอยู่นี่เห็นบ่
ค่ะ
ทุ่มเลขเด่นเนี่ย
ลูกเด่นเด่นบางเทื่อก็มานำกันกอดข้อกันมากก็มีเนาะค่ะ
เออ เมื่อนี่ละอืมตัวนั้นก็ขันมากตัวนี้ก็ซื้อคือจะมากตัวผู้ตัดก็แล้วแต่
สำหรับคนมีทุนนะคะ
ค่ะ
จะเล่นชุดเต็มก็ได้
นี่ อืม
นะคะ แต่ตัวนี้คือ
อันนี้ตัวตัด ตัดมาให้เขียนเขียน
แขนแขนแล้วแขนนี้ลีค่ะพี่น้อง
อ่า ขีดกันไว้รถเนี่ย
ค่ะ ตัดแล้วเนาะค่ะ
บนล่างได้เนาะค่ะปูเนาะ
เออขีดกันไปเลยขีดลัดไว้รถเนี่ย
บนล่าง
อ่า
หรือว่า FC ท่านนั้นกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนอกจากเล่นบนทั้งบนทั้งล่างก็ได้
อ่า อันอันนี้ซื้อสามประตู
ค่ะ
ค่ะ
อืมบ่ต้องตรวจมันได้หน่อย
คือสามประตูเลย
ซื้อสามประตูรถเอออันนี้ให้ซื้อกลับนะเนี่ย
ค่ะ มันเลขว่าหลายตัวเลยเนาะค่ะ
อ่า เอาซ้ำนี่แล้วมันจะได้เฮ็ดไว้ทำแพง
แมนปูบ่เปลืองเงินหลาย
ค่ะ
เออเอาลายตัวลายมันสินั่นได้เฮ็ด
พร้อม อืม มันจังแบบทุ่มให้เต็มที่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปเบิ้งค่ะ
อ่า
หรือว่าผู้ใดสิจัดชุดเต็มกะจัดได้นะคะ ผู้ใดมีทุนนะคะสำหรับผู้ใดงบน้อยนะคะ รัฐบาลไทยแตกแน่ เจอที่ไหนฟ้าดโลด
ฟาดรวดคือบ้านแม่นนี่แหละ
ค่ะ เพราะว่าปูก็ได้ตัดให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า ตัดมาให้แล้วเออบ่พลาดดอก
บนก็หางเดียวเนาะค่ะ
บนหางเดียวล่างหางเดียว
ล่าง ล่างหางเดียวเนาะค่ะพี่น้องงบน้อย
อืม งบหน่อยตัดมาให้แล้วนี่
งบหน่อยตัดให้แล้ว
ค่ะ
นี่นะครับ
หรือว่าปูบ่เล่นเนาะปูตัดให้
ค่ะ
เอาก็ยังว่าที่ตัดให้นี่ใกล้มือมา
อีหลี
ค่ะ
แสดงตัด
ค่ะ
นี่ละอืม
บ่เปลี่ยนแม่นบ่ค่ะปู
บ่มีเปลี่ยนนะคะปู
บ่เปลี่ยน
ค่ะ ตัวเดิมนี่เนาะค่ะปู
ตัวเก่าเนี่ยบ่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
อืมบ่มีเปลี่ยน
ตัวนี้ถือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะปู
อ่าเขียนไว้โลกก็ได้ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยบ่
ค่ะ
โค้งสุดท้ายและท้ายสุดเลยเนาะค่ะเนาะ
เปลี่ยน อ่าบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนนะคะ
อ่าบ่เปลี่ยนเพราะว่าเพิ่นมาย้ำให้แล้ว
โอ้มาย่ำให้แล้วแม่นบ่ค่ะปู
เพิ่นย้ำให้แล้ว
ค่ะ
เพิ่นย้ำให้แล้วบ่เปลี่ยน
ค่ะ ได้กำแพงอยู่ดอกปูกำแพงเสร็จอยู่ดอกค่ะ
ได้แท้ละค่ะปู
ได้เออนี่ละ
เบอร์โทรปูฉันลง
นี่ละ
เอาลงเขียนเบอร์โทรปูลงน้ำเพื่อ
เอาเบอร์โทรลง
เอาก็เขียนได้ไหม
FC เพื่อนถาม
ค่ะ
อ่า
เนาะค่ะ
ทำกำแพงอยากร่วมทำบุญเฮาก็เป็นสะพานบุญให้ FC
เออ
ศูนย์ยังลูกศูนย์
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
หกแปดสองแปด
หกแปดสองแปด
ค่ะนี่ก็เป็นเบอร์โทรของปูเนาะคะพี่น้องอยากร่วมทำบุญทำกำแพงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็โทรมาหาปูได้เลย เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
พี่น้องเฮาถึงถือกเลขถึงถือกว่าถือกเนาะค่ะกะ ใจบุญเถอะเด้
เออเพิ่นจะผู้ใด
ค่ะ
ใจบุญ
จะทำบุญทำทานกัน
ค่ะ
อันมาช่วยกันรอด
ค่ะ
อืมผู้วันนั้นผู้มันใจบุญก็มีได้เพิ่นบ่ถือเพิ่นก็ทำบุญ
ค่ะ
แมนค่ะปู
ด้วยกันเด้เออ
ค่ะ
ผู้ผู้เพิ่นบ่ถือกเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเพิ่นก็โทรมาบริจาคคือเก่าเนาะค่ะ
เออเออ เพิ่นก็เพิ่มมาบริจาค
ค่ะ
ก็เฮ็ดบุญคือเก่า
รอด เออ
ค่ะ
นี่ล่ะ
ก็ตามเบอร์โทรนี่เนาะค่ะเนาะเป็นเบอร์โทรของปู
นี่ล่ะนี่ล่ะเบอร์โทรปู่เออ
โดยตรงเนาะค่ะ ของปู่46นะคะถ้า FC ท่านไหนเนาะค่ะเนาะคือคือหรือว่าสายบุญท่านไหนนะคะ อยากเฮ็ดบุญร่วมสร้างกับทางวัดเนาะค่ะหรือว่ากับปู่46ก็โทรสอบถามปู่ได้เลย หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดของปู่นะคะว่า แบบใดขาดเกินอิหยังแน่เนาะค่ะเนาะก็โทรมาได้เลยสำหรับตัวแนวทางของปูนะคะปูก็ให้มาเขียนเขียนๆหางเดียวซ้ำหางเดียว
ตัดให้แล้ว
เนาะค่ะตัดให้
ตัดให้แล้ว
เออ
ก็ลองเอาไป
อันนี้ อันนี้อันนี้บอใบไม้
วิเคราะห์กันเบิ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้บอใบไม้
อันนี้บอยไม้นะคะ
อันนี้ลอลิง
ค่ะ
อันนี้ลอลิง
เข้าใจเนาะค่ะพี่น้อง
อ่า
จ้ะ
เออเข้าใจเอารถนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเขียนให้แต่ว่าอันนี้เป็นไหนแต่ว่าบอกแล้วว่า
ค่ะ
อันนี้ล้อลิง
ค่ะ
อันนี้บอยไม่ไหม
ค่ะ พี่น้อง FC กับฟังเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้าใจ
เออ เออเข้าใจเอารถนะ
ฟัง
ที่ปู
เออ ถ้าให้สองคู่
บอกแล้วนะคะ
บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งแขนแขนแต่ว่าเปลี่ยนเงินจะได้เฮ็ดไว้เออเอาแขนแขนนี่เราไม่ต้องเอาหลายเป็นแนวทางให้
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมพอจะทำบุญทำทานนะปูก็โทรมาหาปูเบอร์โทรนี่ละ
ค่ะ
อืมตามกำลังศรัทธานี่ละผู้ใจบุญสุนท่านซอยเฮ็ดซอยสารน้ำวัดน้ำว่าก็ได้บุญได้กุศลได้มีโศกมีลาภมีโศกมีไส้สุโศกมันมันมาสู่ผู้สุคน
ผู้ให้พรพี่น้อง FC เฮาเนี่ย
เออขอให้ FC นี่มีโชคมีลาภมีโชคมีไส้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญสุขสุขมันมานเด้อมาสุขผู้สุขคนบ้านนี้
สาธุ
สุขสุขมันมานอ่า
สรุป
อ่านั่นนะก็มีเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลายหรอก
ค่ะ
ค่ะ
เฮาเนี่ย
เออขอให้ FC นี่มีโชคมีลาภมีโชคมีไส้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญสุขสุขมันมานเด้อมาสุขผู้สุขคนบ้านนี้
สาธุ
สุขสุขมันมานอ่า
สรุป
อ่านั่นนะก็มีเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลายหรอก
ค่ะ
ค่ะ
ปูเขาก็ให้มาแล้วนะคะ พี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวแอดจะให้เบิ้งตรงชุดชุดก้อนอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ชุดนี้
ชุดเต็ม
อืม
ชุดเต็มเนาะค่ะเพื่อสำหรับพี่น้อง
อ่าสุดเต็ม
FC ท่านไหนที่เพิ่นอยาก
ได้ชุดเต็ม
หรือว่าจะย้อนเบิ้งคลิปก้อนหนานี่ก็ได้เนาะค่ะ
เออ คลิปเต็มก็มี
ค่ะ ใส่เข้าไปนะหาว่าเห็น
อันนี้
หลายผู้ใส่ละเอ่ยเปิดหาบ่เห็นละบัดนี้
อืมอันนี้มาทางไหน
หื
นี่มันไกลแล้วบ่
แม่น
ค่ะ
นี่
นี่
เอออันนี้ อันนี้สุด
ชุดเต็ม
อันนี้สุดเต็ม
ค่ะ อันนี้ชุดเต็ม ชุดคลิปก้อนนะคะ ที่ได้มาทายถ้ำไว้เนาะค่ะเนาะ
เอาปูกับคัดออกมาจากนี่แหละให้บ่
ค่ะ
นี่ตัวนี้กับตัวนี้ให้บ่
ค่ะ
บ้านนี้เลขล่างปูก็คัดมาจากตัวนี้แหละให้บ่กับเลขฝันนี่เด้
ปูก็คัดออกมาจากตัวนี้แหละค่ะ พี่น้องคะถ้าเบิ้งดีๆเนาะค่ะ หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบเอาไปวิเคราะห์กันเนาะค่ะเนาะ
เอาไปเปรียบเทียบเอาเออว่าว่าปูเอามาจากไสปูก็มาจากนี่แหละนี่ตัวนี้กับตัวนี้
ปูมาแตาใสเหล็ก สามตัวนะคะ
บ้านตัวนี้ก็เอามาเปลี่ยนไปคือตัวนี้ให้มัน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ให้เป็นหลักร้อยเหล็กมันคือกัน
มันเลขมันคือกัน อ่า
ค่ะ
ปูก็เลยเปลี่ยนเป็นเบิ้ลตัวนี้ มาใส่ตัวนี้นี่อืมอยู่ล่างกับตัวนี้กับตัวนี้เออ
ได้เฮ็ดได้สร้างแท้ปูถ้าโตได้หน่อย ขนาดนี้ PFC มักไข่ได้แบบนี้
อ่าเอาคาดให้แน่นๆ
ค่ะคาดให้เด่นนิ่นนั่นสิ
ค่ะ ขัดให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง
แต่ว่าให้กลับไปแน่สองตัวนี่
อ่า
นี่ก็กลับนั่น
ค่ะ
ค่ะ
มันบอกว่าซื้อเลขว่ากลับตับแตกเนาะค่ะพี่น้อง
อ่าเสเลยบังคับตับแตกเด้
ค่ะกะกลับไปเบิ้งเนาะค่ะเนาะไปบ่
อืม เป็นแนวทางเออ
ไปบ่กลับก็มีแนวเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ
อันนี้เรียกเรียกตัวนี้เรียกกันแม่เมเรียกแม่ตะเคียนเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาย้ำให้อีก
มาย้ำแล้วแมันบ่ค่ะปู่
เออมาย้ำเพิ่นมาย้ำให้ อันนี้ก็เรียกเพิ่นให้กันแหละเพิ่นก็มาย้ำให้
ค่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นว่าให้คัดเอาสองตัวนี้
ค่ะ
อืมถึงไปได้มากสุดเต็มก็ไปพิจารณามึงเอา
ค่ะ
ค่ะ
ไปมากสุดเต็มก็ได้พิจารณามึงเอาผู้คัดมาจากหันละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมมาเที่คัดเพื่อกันนะมักไผมักมั่นเป็นแนวทางให้ได้ซื้อดอก
ค่ะ
อืมสุกๆมันมันๆ
ค่ะ
ค่ะไหนกะขอบคุณบุญขอบคุณปูนะคะที่ให้แนวทาง
เออเอาสาธุสาธุอืม
สาธุ
สำหรับพี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับผมนี่ก็ปู่ของปู่46เนาะครับ แนวทางของปู่46เพิ่นก็ตัดมาให้แล้วครับ แม่ตะเคียนเพิ่นก็มาย้ำเน้นให้แล้วครับ อืมงบน้อยเนาะรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะคนใหม่เข้ามาแล้วเด้อพี่น้องหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเด้อพี่น้องจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องนะพี่น้องเนาะอืมเอกสารแม่ตะเคียนเนาะพี่น้องเนาะถึงก็ย้ำตัดให้แล้วครับ ผู้ใดสิมักเต็มสูตรก็มักครับ ผู้ใดแต่ว่าผู้ที่หกเพิ่นก็ตัดให้มาน้อยๆเนาะครับเนาะอ่าพิจารณาจะเบกข้าวเด้อครับ ดุลพินิจไผมันครับอืมก่อนสิลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงนะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนอะทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเนาะอืมผู้เก่าผู้ใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนลงปานาอาทั้งไก่ทั้งไก่ขอขอให้มันหมานสุกๆปังๆลำลำไปด้วยเด้อคลิปนี้สวัสดีก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะครับเนาะกล่าวคำว่าสวัสดี.